ไปดูกันดีกว่าครับว่าขั้นตอนในการตรวจรับห้องเซ็นสัญญากับทางผู้เช่าจะมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ เจอกัน อี พี ที่ สอง แล้วนะครับ ปล่อยเช่ายังไงให้ได้ภายใน หนึ่ง วันนะครับ ครั้งที่แล้วเราไปที่ notting hill sriracha ใช่ไหมครับ ก็ย้อนกันกลับไปดู ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ดูนะครับ ก็กลับไปดูคลิปเดิมได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ดูนะครับ ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ เราพาลูกค้าไปชมห้องนะครับที่ notting hill มา แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการตกลงเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนถัดมาหลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการเซ็นสัญญาครับ วันนี้เราจะไปเซ็นสัญญากัน ไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะมีขั้นตอนอะไรกันบ้างเซ็นสัญญาเขาเซ็นกันยังไงเขาเขียนกันแบบไหนนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเซ็นสัญญาแล้วก็ส่งมอบห้องให้กับทางลูกค้าเนี่ยนะครับ ก็ต้องเตรียมสัญญาไปให้ดีนะครับทำอะไรกันบ้างก่อนหน้านั้นก็ต้องมีการขอรายละเอียดต่างๆของผู้เช่านะครับ ชื่อที่อยู่ที่ทำงานบัตรประชาชนอะไรต่างๆ ข้อมูลเพื่อไปทำสัญญานะครับ สัญญาเนี่ยหลายๆคนก็สามารถที่จะไปหาดาวน์โหลดตามอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกกันมาเนาะสิ่งที่ต้องระบุในสัญญานะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่า ค่าประกันรายละเอียดต่างๆนะครับ ข้อตกลงระหว่างเจ้าของห้องแล้วก็ผู้เช่านะครับ รวมไปถึงค่าส่วนกลาง accessory ของต่างๆที่มีให้ในห้องก็จะระบุภายในสัญญาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเอาสัญญามาให้ดู นี่เอาสัญญามาให้ดูนะครับ แล้วก็มีการเตรียมสัญญาไว้นะครับ ก็จะได้ง่ายเวลาที่ไปหาลูกค้าเสร็จปุ๊บก็ดึงออกมาแล้วก็เซ็นกันเรียบร้อยเลยนะครับ ตรวจห้องรับห้องแล้วก็เซ็น ฉะนั้นวันนี้ไปดูกันดีกว่าครับว่าขั้นตอนในการตรวจรับห้องเซ็นสัญญากับทางผู้เช่าจะมีอะไรบ้าง ติดตามกันนะครับ ไปกันครับ
สาม ขั้นตอนต้องทำในวันลูกค้าเข้าอยู่คอนโด มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ เริ่มต้นวันนี้กันนะครับ ด้วยการขอกุญแจเพื่อที่จะขึ้นคอนโดกันก่อนนะครับ เตรียมตัวกันนะ และข้อที่หนึ่งก็คือการเซ็นสัญญาเช่าครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คืออ่านรายละเอียดนะครับ เราจะมี สอง ชุด ชุดหนึ่งสำหรับผู้เช่า แล้วก็ชุดหนึ่งสำหรับเจ้าของนะครับ ซึ่งรายละเอียดทุกหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีการอธิบายไว้ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่านะครับ ค่าส่วนกลางต้องจ่ายไหม รวมไปถึงรายละเอียดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ที่มีอยู่ในห้อง อันนี้ก็ต้องให้ทางผู้เช่าได้อ่านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เซ็นกำกับทุกหน้านะครับ สองครับ ตรวจสอบส่งห้องขั้นตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการตรวจเช็คไม่ดี ตรวจสอบส่งห้องแล้วไม่ผ่านนะครับ จะต้องมีการแก้ไขแน่นอน และที่สำคัญคือเสียเวลาทั้งผู้เช่าแล้วก็เจ้าของด้วยนะครับ เพราะว่าต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนวันนะครับ ที่จะเข้าอยู่ด้วย
นี้แบบติดตั้ง Wi-Fi ก็อาจจะ
เริ่มต้นนะครับเราก็มีการอธิบายเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับทางผู้เช่าได้ฟังกันก่อนนะครับ ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างทีวีนะครับ ต่ออะไรให้บ้างนะครับ มีอินเทอร์เน็ตไหมมี Wi-Fi หรือเปล่า ฟังก์ชันการใช้งานมันใช้ยังไง เพราะว่าบางคนผู้เช่าเขาก็อาจจะไม่ทราบใช่ไหมครับ เป็นทีวีบางทีวีเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะแปลกใหม่สำหรับบางคนเนาะ อันนี้ก็ต้องอธิบายกันไปนะครับ ถัดมานะครับเราก็อธิบายในเรื่องของน้ำต่างๆนะครับ ที่อยู่ภายในห้องสามารถใช้ได้เราก็เช็คให้ดูครับ เครื่องอ่าไม่ว่าจะเป็นชักโครกนะครับ หรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยนะครับต้องอาทดลองให้ได้ดูนะครับว่าอุ่นจริงไหมใช้งานได้จริงหรือเปล่า เครื่องซักผ้านะครับสามารถเปิดปิดได้ไหมเปิดติดหรือเปล่านะครับ ตู้เสื้อผ้าต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติ สิ่งเหล่านี้ครับเราก็อาจจะต้องเช็คร่วมกับทางผู้เช่านะครับว่าทุกอย่างในวันนี้สามารถใช้งานได้จริง ๆ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาระหว่างเช่าไปแล้วเกิดปัญหานะครับ มากันที่ส่วนครัวกันบ้างครับ เราก็มีการเช็คน้ำต่างๆ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทพวกเตาอบ เครื่องอบครับ หรือว่าจะเป็นหม้อทอดอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างใช้งานได้ แล้วก็หลังบ้านเราก็จะมีการสอนด้วยนะครับ วิธีใช้งานต่างๆ ใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆ ของที่อยู่ในห้อง สิ่งสำคัญที่เจอบ่อยนะครับ เรื่องกระจกด้วยเราจะต้องเช็คให้ดีนะครับ เลื่อนสไลด์โอเคไหม ปิดล็อกได้หรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นความปลอดภัยให้กับทางผู้เช่าด้วยนะครับ อันนี้ต้องอธิบายให้ครบนะครับ
ครับ
สาม ลงทะเบียนลูกบ้านคอนโดครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆ เราจะพาผู้เช่าเนี่ยไปลงทะเบียนกับคอนโดนะครับ ว่าผู้เช่าคนใหม่ชื่ออะไรยังไงนะเอ่ออยู่ห้องไหน แล้วก็การจ่ายน้ำค่าไฟต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องจ่ายยังไงผ่านอะไรบ้าง และที่สำคัญส่วนมากทุกวันนี้เขาจะมีการบันทึกข้อมูลแล้วก็ลงแอปต่างๆ เข้าไปในไลน์กลุ่มของหมู่บ้าน หรือว่าไลน์กลุ่มของคอนโดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสะดวกมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สาม ขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นทำสัญญาเช่าตรวจสอบห้องแล้วก็ลงทะเบียนลูกบ้านนะครับ สาม ขั้นตอนนี้เอเจนต์หรือว่าคนที่อยากจะปล่อยเช่าเนี่ยนะครับจะต้องทำให้ครบก่อนที่จะแยกย้ายกับทางผู้เช่านะครับ เพื่อเป็นการจบงานอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ และที่สำคัญวันนี้ของเราก็จบลงอย่างง่ายเลยนะครับ น่ารักทั้งเจ้าของห้องแล้วก็ทั้งผู้เช่าด้วยนะครับ ซึ่งสุดท้ายของห้องนี้ของเรานะครับ ก็ปล่อยไปในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับหนึ่ง อ่า เป็น เป็นสัญญา หนึ่ง ปีนะครับ หลังจากหนุ่มจบ หนึ่ง ปีนี้นะครับ เราก็มาตรวจเช็คห้องกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าห้องยังอยู่สมบูรณ์แบบต่างๆไหมนะครับ เพื่อที่จะทำสัญญากับผู้เช่าคนต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เราด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปคอนโดไหนติดตามกัน HS Property อสังหาพาสนุกครับ